สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาเก็บตกหลังเกมฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่แข่งขันกันไปเมื่อช่วงดึกของค่ำคืนที่ผ่านมามาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตซอลชาวต่างชาติ หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเสมอกับเจ้าภาพคูเวตไป2-2 ท่ามกลางการตัดสินของกรรมการที่น่าหงุดหงิดใจอยู่เล็กน้อย โดยในเกมนี้เป็นทีมไทยที่ขึ้นนำไปก่อน 1-0 ก่อนที่จะโดนคูเวตพลิกแซงเป็น 1-2 แต่อย่างไรก็ตามไทยเราก็ยังสามารถไล่ตามมาตีเสมอกลับมาได้สำเร็จจากการเล่นด้วย พาวเวอร์เพลย์ ซึ่งจากการเก็บเพิ่มได้ 1 คะแนนของทีมชาติไทยในแมตช์นี้ก็ได้ทำให้สถานการณ์ในการแย่งกันเข้ารอบในกรุ๊ป A นี้ต้องไปวัดกันในแมตช์สุดท้าย โดยแฟนฟุตซอลชาวต่างชาติเขาจะมีมุมมองต่อเกมที่ไทยเสมอกับเจ้าภาพคูเวตแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ ความคิดเห็นในคลิปนี้เนี่ยจะมาจากเพจฟุตซอลของอินโดนีเซีย เพจอาเซียนฟุตบอล แล้วก็เพจของ AFC Asian Cup นะครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ของแฟนบอลจากชาติต่างๆในเพจอาเซียนแล้วก็เพจ AFC กันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาแสดงมุมมองถึงเกมแมตช์นี้ว่า เกมนี้มันได้เป็นไปอย่างที่คาดไว้ กรรมการได้เข้าข้างฝั่งของอาหรับ แต่ถึงอย่างไรทีมชาติไทยก็เสมอกับทีมเจ้าภาพอย่างคูเวตได้ถือว่าทำได้ดีแล้ว Thailand ส่วนคนต่อมานี่ได้มาประชดในการตัดสินของกรรมการที่เขามองว่าเอ็นเอียงไปทางฝั่งเจ้าภาพอยู่สักหน่อยว่า นี่มันไม่ใช่รายการเอเชียนคัพแล้ว แต่เป็นคูเวตแชมเปี้ยนคัพ ซึ่งคนต่อมาก็คอมเมนต์ต่อไปได้ว่า ผู้ตัดสินในเกมนี้คือผู้เล่นคนที่ 6 ของคูเวต ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวถึงการที่ใช้กรรมการชาวอาหรับลงตัดสินในเกมนี้ว่า ผู้ตัดสินมันควรที่จะเป็นกลางไม่มีส่วนที่มีความสัมพันธ์กับทั้งสองประเทศที่ลงแข่งขัน ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ผู้ตัดสินของแมตช์นี้เนี่ยแย่มาก เขาได้สร้างความผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งที่ทำให้ทั้งสองทีมเกิดความเสียเปรียบในหลายๆ ครั้ง แต่มันเป็นทีมชาติไทยที่โดนซะมากกว่า ในความคิดของผม ไทยนั้นเล่นได้ดีกว่าในวันนี้ มันจึงน่าผิดหวังที่พวกเขาไม่ได้รับชัยชนะ แต่พอจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองไปอีกมุมหนึ่งว่า กรรมการนั้นแย่ แต่ผมก็คาดหวังผลงานที่มันดีกว่านี้จากทีมชาติไทยในเกมนี้ ไทยเองยังทำผลงานได้น่าผิดหวัง แต่ก็สู้ต่อไป Thailand ไปถล่มโอมาน ส่วนคนต่อมาที่เป็นชาวเวียดนามก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องกรรมการนี้ด้วยว่า ผู้ตัดสินอาหรับเนี่ยมักมีปัญหากับทีมจากอาเซียนอยู่เสมอทั้งในฟุตซอลและก็ฟุตบอล ดังนั้นผมจึงเข้าใจความรู้สึกของพวกคุณ และผมเองก็หวังด้วยว่าชาวอาเซียนจะเข้าใจเวียดนามที่โดนการตัดสินเล่นงานในรายการอื่นๆ อย่าบอกเลยว่าเราโทษกรรมการ ส่วนคนต่อมาที่เป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า ทีมจากอาเซียนเมื่อเล่นกับทีมในภูมิภาคอื่นๆ มักเจอปัญหาจากผู้ตัดสินอยู่บ่อยๆ แต่ด้วยระดับของทีมชาติไทย พวกเขาจะสามารถผ่านรอบนี้ไปในฐานะแชมป์กลุ่มได้อย่างแน่นอน ส่วนคอมเมนต์ชุดต่อมาเนี่ยจะเป็นของชาวอินโดจากเพจโบลาลอบฟุตซอลนะครับที่คนแรกนั้นได้กล่าวถึงผลเสมอของไทยกับคูเวตในแมตช์นี้ว่า ฟุตซอลในเอเชียเนี่ยมันเริ่มที่จะสูสีกันมากขึ้นแล้วนะ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงโอกาสในการเข้ารอบของทีมชาติไทยหลังแมตช์นี้ว่า ไทยเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะ ถึงแค่เสมอแต่ก็ยังคงจะเข้ารอบ เพราะว่าอิรักและคูเวตต้องเจอกันเองในแมตช์สุดท้าย เกมนี้ Thailand ได้แสดงให้เห็นถึงคลาสของพวกเขา เป็นระดับติวเตอร์ในการเล่น power play เลย เล่นไป 2 แมตช์สามารถทำประตูได้จากการเล่น power play ได้อยู่เสมอ ไม่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจะต้องเล่นในบ้านของคู่แข่ง แต่เมื่อสกอร์ 2-2 ก็ยังคงกล้าเล่น power play ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า power play ของไทยเนี่ยประสบความสำเร็จอยู่เสมอ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ทีมไทยไม่เคยล้มเหลวเลยในเรื่องการเล่น power play มันทำให้ผมนึกไปถึงตอนที่อินโดเสียให้ไทย 2 ประตูใน 1 นาที ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวเสริมไปอีกว่า Thailand มีประสิทธิภาพมาก แค่เล่น power play ก็พุ่งตรงไปที่ประตู แบบแผนในการเล่นมันเนียบมาก ซึ่งจากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์แนะนำต่อไปเลยว่า Thailand เนี่ยควรที่จะเล่น power play กันตั้งแต่เริ่มต้นเกมไปเลยนะ ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการกลับมามีแต้มในเกมนี้ของไทยเราว่า สภาพจิตใจของทีมชาติไทยเนี่ยมันโอเคมากเลย ถึงแม้พวกเขาจะเล่นกับเจ้าภาพและก็โดนลำเอียงไปสักหน่อย ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า มันต้องตระหนักเลยว่าจิตวิญญาณของไทยนั้นเจ๋ง มันไม่เหมือนกับเรา ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ก็หวังว่าทีมชาติอินโดนีเซียจะสามารถเป็นได้อย่างทีมชาติไทยที่มีในเรื่องของสภาพจิตใจในการแข่งขัน ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบถึงประตูตีเสมอ 2-2 ของไทยเราในแมตช์นี้ว่า ผมคิดว่าประตูที่ 2 ของไทยในเกมนี้เนี่ยมันเหมือนกับที่ยิงโมร็อกโกได้ในฟุตซอลโลกเลย ร้ายกาจมาก ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวต่อไปถึงประสิทธิภาพในการเล่นของไทยเราว่า power play ของไทยเนี่ยมันมีการผ่านบอลแล้วก็การเคลื่อนที่ระดับโลก เจอกับอินโดนีเซียใน AFF ก็ทำได้ 2 ประตู ส่วนใน AFC ครั้งนี้ก็ทำได้ 1 ประตูกับอิรัก และก็อีก 1 ประตูกับคูเวต ที่ก็คล้ายกันกับชาวอินโดคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า Thailand เนี่ยเล่น power play มักจะทำประตูได้อยู่เสมอ วันก่อนก็ทำได้กับอิรัก เกมนี้ก็ทำได้กับเจ้าภาพอีก ในสถานการณ์ 2-2 กับเจ้าถิ่น พวกเขายังกล้าเล่น power play มันแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องสงสัยในเรื่องคุณภาพของไทยอีกต่อไปแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงทีมชาติไทยว่า ระดับของไทยเนี่ยไปถึงฟุตซอลโลกแล้ว เล่นกันได้เจ๋งมากถึงแม้ว่าไม่มีอุสมานมูซา แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ถึงพวกเขาจะไม่มีอุสมานมูซา แต่ก็ยังคงมีศุภวุฒิที่สามารถจบสกอร์ได้ดีนะ ผมรู้สึกเสียดายมากกว่ากับการที่ไทยต้องสูญเสียกฤษดาไป ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอมาปิดท้ายกันที่มุมมองของแฟนฟุตซอลจากชาติร่วมกลุ่มอย่างชาวอิรักกันสักนิดหนึ่งครับที่คนแรกนะได้มีความรู้สึกต่อผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า มันเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังเลยสำหรับทีมชาติไทยพวกคุณสร้างโอกาสกันได้อย่างมากมายเราหวังว่าพวกคุณจะโชคดีในแมตช์หน้าเราเป็นกำลังใจให้คุณจากอิรัก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พึงพอใจนักกับผลเสมอของไทยในแมตช์นี้ว่า คูเวตนั้นโกงอิรักควรจะได้อยู่ในอันดับที่2ของกลุ่มในตอนนี้แล้วแต่พวกคุณนั้นซื้อกรรมการควรที่จะโดนลงโทษ ส่วนชาวอิรักคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าอิรักเนี่ยเล่นกับทีมชาติไทยได้ดีกว่าคูเวตซะอีกเราเล่นกันด้วยเกียรติไม่เหมือนกับคูเวตที่ซื้อกรรมการ Thailand ควรจะได้ผ่านเข้ารอบไปแล้วและอิรักก็ควรจะได้เป็นที่2ในตอนนี้แต่มันก็โอเคเราจะเอาชนะพวกเขาได้ในเกมหน้าแต่กลัวแค่ว่าพวกเขาจะเล่นกันด้วยผู้เล่น7คนในเกมที่เจอกับเราเช่นกัน ในขณะที่ชาวอิรักคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกว่ามันแน่นอนเลยว่าในเกมแมตช์หน้าพวกเขาจะต้องมีความลำเอียงเพื่อให้ทีมชาติคูเวตได้ผ่านเข้ารอบแบบ 100% ฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะเข้าข้างคูเวตแต่พระเจ้าจะเต็มใจให้ทีมชาติอิรักเป็นฝ่ายชนะ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของแฟนๆชาวต่างชาติที่ผมได้เก็บรวบรวมบางส่วนมาฝากกันในคลิปนี้โดยเกมนัดถัดไปทีมชาติไทยของเราจะลงสนามส่งท้ายรอบแรกเจอกับทีมชาติโอมานในวันเสาร์ที่1ตุลาคมนี้เวลา 3 ทุ่มตรงซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โอเคเลยทีเดียวครับเพราะว่าเราดูวอลเลย์บอลหญิงในช่วง1ทุ่มจบก็สามารถมาเชียร์ทัพโต๊ะเล็กของไทยเราให้คว้าแชมป์กลุ่มกันต่อไปได้เลยพอดี ก็มาเชียร์นักกีฬาของไทยเรากันไปยาวๆกันเลยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ